ชุดนึงอ่ะ
อืม
ก็มีแค่ชุดนี้
อีกชุดหนึ่งเหรอ ชุดหนึ่งยืมชุดพี่สีตาค่ะ
พูดถึงชุดนี้สิเห็นบ่อยมากชุดนี้ยังไง
เปิดร้านเช่าได้ยังใช่ก็คือเราได้ทำการให้เช่ายืมในหอเก็บตังค่ะ
ไม่เก็บตังค์ใช่ไหม
เก็บตังค์
ค่าเช่าใช่ไหม
ค่ามีค่าเช่าครั้งละห้าร้อยนะคะ
โอ้
โอ้
อ่ายังไง
ยังไง
ยังไง
อ๋อ
อย่างไร
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้ทุกคนเห็นอะไรแปลกตาไหมคะ
ไม่อ่ะ
ไม่
อ้าวไม่หรอ
<laughs>
ไม่หรอ ไม่มีใครเลยหรอ
ไม่มีใคร
เห็นอย่างเดียวคือแชมพูขาวมากขาวเหมือนมนุษย์หิมะ
เพราะว่าไฟ
ไม่เห็นแชมพูเลยเพราะว่าขาวไปก่อน
จริง จริงขาวเกินไปอ่ะ
เสื้อสีขาวแล้วก็แบบว่าข้างหลังก็ยังมาย้อนแสง
ผมก็เสื้อสีขาว
อ่า
แห
คุณอยู่ตรง
ไหนยัง
ม
ริมไงไฟมันอยู่ตรงนี้
ไงคะ คะ
ใช่
อ้าวแล้วไม่มีใครเข้าเรื่อง
ไม่มีใครเข้าเลย
เข้าเรื่องยังอ่าโอเคมา
มาเลย
เริ่มเลยค่ะ
ก็คือ
เราไปทำอะไรกันมาคะ
ใช่ที่ผ่านที่
ไหนอย่างไร
ก็วันนี้ไปกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวเย็น
ไม่นานมานี้ ใช่แล้วก็ไปกินข้าวเย็นมา
แล้วก็มาไลฟ์ใช่
จริง
ใช่
อุ้ยไม่ได้กินข้าวเย็นกันเลยใช่ไหม
ด้วยไหม
นี่คงไม่จบง่ายๆก็คือที่ไม่นานมานี้เมื่อไม่นานมานี้เราก็ได้ไปร่วมงานแฮนด์เชคที่กรุงเทพมานะคะอยากทราบความรู้สึกของทุกผู้ทุกคนว่าเป็นเยี่ยงไรกันบ้างนะคะ
ทุกคน เออ ไอ้ ยาเป็นอย่างไรกัน
อะไรกันบ้าง
เล่าช็อตเด็ดประเด็นดังของแต่ละคนให้ฟังหน่อย
บ้างค่ะ ใครก่อนดีคะ
ทำไม หนาวค่ะหนาว
อาลาตินอ่าอ่าอ่าใครเนี่ยพี่
ก็
อะไรคือหนาวค่ะหนาว
สีตาเลย
จะโยนทุกอย่างให้ฉันไม่ได้ปีโป้
แต่เรารู้สึกว่าที่กรุงเทพคนเยอะมากเลยนะ
ใช
ใช่ใช่
่เยอะแบบเยอะ
เยอะกว่าที่เชียงใหม่ แล้วก็อากาศหนาวกว่าที่เชียงใหม่ได้เหรอจริงๆเชียงใหม่
หนาวกว่าเชียงใหม่
ในฮอในฮอหนาวกว่า
อ่
อ่
ไหนๆพี่ปิงก็
า
า
เปิดเรื่องมาอย่างงี้แล้วเริ่มจากคุณปิงแล้วกัน
พี่ปิงเลย
จัดไป
อ่าเชิญค่ะเชิญ
ไม่ก็ตามที่พูดไปก็กรุงเทพมีคนเยอะกว่าค่ะ
ไง
ก็ ก็ก็แค่นี้ที่เรารู้สึก แต่ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่เพราะว่าเหมือนจะเคยแบบแบบได้ทักทายกับแฟนคลับแบบในระยะใกล้ชิดขนาดนี้แล้ว
อ่าได้เจอแล้ว
ก็เป็นการต้อนรับที่แสนอบอุ่น
ก็
ใช
ใช่
สิ่งที่แปลก
ขอบคุ
่
ใหม่คือ costume ของเขาต่างหาก
ณทุกคนด้วย อ่า
เอ้ย
ทุกคน ยังถึงเรื่องคอสตูมกันหน่อยไงชุดที่
ทำอะไรเลย
costume
ใส่วันนั้นอะไรบ้าง
ชุดที่ใส่
มีใครใส่ชุดเจ๋งๆไหม
มีอะไรจะเมาไหม
พี่เต้า
นี่คนนี้คนนี้เจ๋งคนนี้
คนไหนใช่คนนู้น
คนไหน
เขาได้ทำการผมสีฟ้า
อุ้ยพี่ปิง
อะไรกันใช
ไม่แล้วอยากจะบอกว่าพี่ปิงอะปกติแบบเราเห็นใช่ไหมพี่ปิงก็จะเป็นคนแบบว่าเฮ้ยเป็นพี่เองด้วยอะไรอย่างเงี้ยสักพักวันนั้นไปเปิดไหลแล้วก็แบบทุกวันเนี้ยลงรูปแบบ
่ อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำให้ดู
อย่างงี้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็แบบ แบบแบบดูรูปอะไรแบบอยู่นั่งกับยาลินแก
มันไม่ใช่เลย
อย่างงี้เลยแบบ
นี่นี่พี่ปิงหรือเปล่านี่พี่ปิงหรือเปล่าถามก่อน
ใช
แล้วแล้วนี่ใครอะ
่
ช่วงนั้นเราแบบทำงานหนักไงมันก็เลยแบบเพี้ยนๆไปบ้าง
อ๋อ อ๋อแบบสารเคมีในสมองมันแบบ
ใช่เราแบบเปลี่ยนไปนิดทำงานหนักทำงานหนักก็เลยแบบ
ทำงาน
จริง
เอ อก็
แต่ว่าชุดนั้นน่ะเห็นตาข้างเดียวใช่ไหมอีกอยากรู้ว่าอีกข้างนึงแต่งตาปะ
เฮ้ยมีใครรู้ความลับของแบบตาอีกข้างเราไหมอะ
รู้เป็นไงเป็นไง
รู้แค่ว่าไม่ได้ติดไม่ได้ติด ไม่ได้ผิดหรอก
เฮ้ยเงียบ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 ก็แบบก็ในเมื่อแบบวิกมันปิดตาอีกข้างใช่ไหมเราจะแต่งตาอีกข้างไปเพื่ออะไร
เออ
มีคนแบบเข้ามาในเลนแล้วมาขอดูวะ
ใช่
แล้วทำไงอ่ะ
ก็แบบเปิดมาปุ๊บเขาตกใจเลยตาโล้นอะไรเงี้ยไม่แต่ไม่ได้เปิดดูไม่ได้เปิดให้ดู
ตายเลย ไม่ แล้วแล้วอีกข้างอ่ะแบบแอนนีเมมากกว่าเอ๊ะเชียร์ใส่เขาเด็กๆอีกข้างหนึ่ง
พี่ปิงบอกว่าอีกข้างหนึ่งที่ไม่ติดขนตาเพราะว่ามันจะแทงผมออกมา
จะพูดออกมามันน่ากลัวป่ะ
อ๋อแบบแลบออกมาจากผม
ใช่ก็คือวันนั้นเราแต่งตัวเป็นสองอย่างนั่นเองก็คือเราคอสเพลย์เป็นตัวละครใน Re:Zero ค่ะชื่อว่าเลมแล้วก็อีกชุดหนึ่งเป็นชุดผู้บริหาร
เอ๊ะ
ว้าซีอี
ไม่เราอยาก
โอ
เราอยากจะบอกว่าพี่ปิงอยากแบบมีความแบบเฮ้ยผมเป็น ซี อี โอ ซี อี โอ ครับอะไรอย่างเงี้ยแต่คือรูปใน ไอ จี อะรูป ซี อี โอ น้อยมากเพราะว่ารูปนี้เยอะซะส่วนใหญ่
ปิ๊งติดใจปิ๊งติดใจ
ติดใจ
จริง
ติดใจอย่างงี้
ไม่วันแรกไม่มีใครถ่ายรูปให้เฉยๆใช่แล้วก็จริงๆชุดนี้เราไปแอบขโมยคนนึงมา
อ่าใครอะ
ใครคะ
ใครอะไม่รู้เลย
อุ้ย
ใครอะ
เฮ้
นี่เขานั่งอยู่ตรงนี้อ่ะ
ย
เขานั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ
ต้องต้อง
ซี อี โอ อ่ะ
ใครอะอ๋อ
อ๋อ ชุด ซี อี โอ
ว่าชุดผมสีฟ้าไปยืมผม
อ๋อ
ชุด
เราไปอยู่ของใครวะ
เหมือนกันชุดเหมือนกัน
ชุดผมสีฟ้าไปยืมแชมพูมาหรือเปล่านะ
เออ
ไม่ ไม่ใช่
ไม่
ของปีโป้จ้า
จะจะได้แบบเฮ้ย
ปีโป้
อย่านะเดี๋ยวเขารู้กันหมด
เราเราอาจจะเห็นเราอาจจะเห็นปีโป้แบบ
อยากเห็นอ่ะ
อย่างนี้
อย่านะเดี๋ยวเขารู้กันหมดนะ
ใครอยากเห็นปีโป้ใครอยากเห็นปีโป้แต่งกดเก้าเก้ามารัวๆ
ใช่
อยากเห็นค่ะ
แต่ว่าไอชุดน่ารักน่ารักไม่ได้มีเราคนเดียวนะเราเห็นมีคนใส่ชุด maid ป้าสีพาสเทลพาสเทลหน่อยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาละครับเอาละครับ
เออโมเอะโมเอะบีมป้า
ไม่ไม่
ใช่เราแบบ
ต้องเล่าแล้วล่ะ
แบบว่ามีคนเข้ามาในเลนแล้วก็ขอให้แบบว่าไร่เวทให้ฟังหน่อยอย่างนี้ด้วยก็เลย
เอ้
จับ
ย
รู้สึกว่า
มืออร่อยขึ้น
ใช่จับมืออร่อยขึ้น <laughs> ก็คือก็คือใส่ชุดอื่นก็จะพูดน้ำเสียงนี้แต่ใส่ชุดเมดจะเป็นแบบสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
เออจับมืออะไร
ครับผมอยากมีบัตรเลยครับตอนนี้ครับ
คือ
ใช่สักท่อนสัก
เฮ้ย
อะไรนะเขาบอกให้ไล่เวทให้ฟัง
หน่อย ขอหน่อย
เอาหน่อยค่ะลองค่ะลองค่ะ
สักท่อนสักท่อนเฮ้ยชิวๆอยู่แล้วสำหรับเรากล้องไหนคะกล้องกล้องนี้เหรอคะ
กล้องเลยค่ะ นี่นี่ค่ะ
โอเคค่ะหนึ่งสองสามเอออิชิกุนาเระโมเอะโมเอะบีม
โอ้
โทรเรียก ambulance ที
ไม่ เราอยากจะบอกว่าเมมพาเราที่ใส่ชุด maid มามันเหมือนแบบว่าจะมีแบบจิตวิญญาณอะไรสักอย่างพี่ปิงก็เดินมาแบบว่าพี่ลีน่าขาเดี๋ยวเอามาให้นะคะแล้วก็ไล่ให้ฟังซะแบบ
อืม
ไหนปิ๊งปิ๊งสักหน่อยสักหน่อยเร็ว
ได้มาสู้กับผม
เอ๊
มาเลย
กล้องมาครับกล้องมาครับกล้องมาครับ
ะ
เฮ้ยเฮ้ยคุณเอาแล้ว
หนึ่ง
อุ้ยอุ้ยมีไง เดี๋ยวพี่ทีมงานคือแบบลุกขึ้นมาต่อยแล้วนะจริงๆ
หนึ่งสองสาม มวยมวยบีม ไม่เอาไม่สู้เราสู้เขาไม่ได้
ก็คือ มันต้อง
แบบนี้แบบนี้แหละที่หนูโดนมา
มันต้องใส่ชุดเมด
ใช
พี่ปิ๊งคะขอให้อาหารอร่อยให้หนูหน่อยค่ะแบบเมื่อกี้
่ มวยมวยบีม
หนูโดนแบบนี้เลยอ่ะคุณหนูทุกคน่อย่าทะเลาะกันนะคะ
ใช
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในโลกแห่งเวทมนต์นะคะ
อ๋อ
เราจะต้อง
นั่นแหละค่ะ
พูดถึงโลกแห่งแห่งเวทมนต์ต้องพูดถึงอีกหนึ่งคนโลกแห่งเวทมนต์
ที่ที่ไหนคะ
แล้วแข่งเวทมนต์กีกี่เหรอ
จริงๆ
โห
เฮ้
เฮ้
ย
โยงมาเฉย
ตาสีเขียวเลยเหมือนไฟข้างหลังตอนนี้เลยนะ
โยงมา
อ๋อนี่เอ
เอ้ย
อ
เอ้
คุณพูดคุณต้องพูด
อุ้ย
ย
ภาษาพาเซลตลอดทั้งไลฟ์แล้วนะ
มีหลายเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
โปอะไรติดคอ
แปลหน่อยแปลหน่อยแปลหน่อย
แปลว่า
เสลดติดคอ
แปลว่าสวัสดีค่ะ ภาษาพาเซล ใช่เผื่อใครไม่รู้
แนะนำไปทุกคน
ขอน้ำให้น้อง
ให้น้องเลยค่ะ
อ่าค่ะก็
ใช่เป็นนักเรียนบ้าน
เล่าสิทำไมเราต้องอยู่บ้านสิริทิลิน
เพราะว่าจริงๆอ่ะ
อืม
แบบว่าเมื่อก่อนตอนแบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ย ชอบบ้านกริฟฟินดอร์ แต่ว่าพอมาทำ Sorting Hat แล้วก็แบบ เอ้า ได้สลิธีรินเฉย แล้วเราก็เลยแบบว่า เออ แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันเริ่มหลั่งไหลเข้ามาในร่างกายเลือดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบว่ามีความมโนคือคราวนั้นอะไปดูงูที่แบบ
แล้วก็เลยพูดภาษา
เออไปไปดูงูแล้วเราก็รู้สึกว่าจ้องตากับมันใช่ไหมมันอยู่ในตู้แล้วเราก็แบบว่าจับแล้วเราก็แบบเอามือเขี่ยตู้แบบแล้วมันก็
โป้
โอ
จะแล้วมัน
โป้โป้รู้ป่ะพี่เป็นอย่างนี้ล่าสุดตอนป
้โห
หก อ่ะ
ไม่แล้วเราก็เอาแบบมือจับจับตรงแบบกล่องใสๆใช่ไหมแล้วงูมันก็เลื้อยตามมือเรามา
อืม เอาแล้ว
คุยกับงูได้ใช่แล้วก็เลยว่าเฮ้ยพระเจ้าเหรอจะเป็นพาเซลเมากันนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเออใส่ได้สีที่มันก็เริ่มเข้าร่างกายเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เลยแบบ
คุยกับงูได้ไหม
น่าจะใช่แล้วแหละค่ะ
ว่าเออ
เลี้ยวออกมาเป็นสีเขียว
สั่งชุดมาเลยค่ะ
อืมใช่
เออ
อืม
ก็ถูกต้องตามนั้นไป
โปโปเคยมีจดหมายด้วยใช่ปะไม่
ใช่ฉันสั่งจดหมาย
ไม่ใช่จดหมายรับเข้าโรงเรียนนะจดหมายเชิญเข้าโรงพยาบาล
เฉียบครับ
F F F
นี่กำลังแบบเฮ้ยผมไปสั่งซื้อจดหมายที่แบบเขียนชื่อตัวเองมันเลยนะที่จะเข้าฮอกวอตส์อะแต่แบบ
เขาเขา
คนละเรื่องคนละเรื่อง
เข้าโรงพยาบาลจ้ะ
ล้อแรงว่ะ
เฮ้ยแบบพูดได้เออ
เออก็คือชอบมากจนถึงขั้นซื้อชุดมาจับมือเลย
ใช
อ่าแล้วอีกชุดนึงอ่ะ
่
อืม
ก็มีแค่ชุดนี้
อีกชุดหนึ่งเหรอชุดหนึ่งยืมชุดพี่สีตาค่ะ
พูดถึงชุดนี้สิเห็นบ่อยมากชุดนี้ยังไง
มาเปิดร้านเช่าได้ยัง ใช่ก็คือเราได้ทำการให้เช่ายืมในหอเก็บตังค่ะเก็บตัง
ไม่เก็บตังค์ใช่ไหม เก็บค่าเช่าใช่ไหม
ค่ามีค่าเช่าครั้งละห้าร้อยนะคะ
โอ้
โอ้
อีกสองคนเป็นไงบ้างคะ
คุณมีชุด
แชมพู
แชมพู
แชมพูชุดชุดอะไรนะ
แชมพู
ใส่
ที่มันเด็ดเด็ดเดี๋ยวกัน
เด็ดเด็ด
ชุดเด็ดๆหรอใบไม้
เด็ดเด็ดชุดเด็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 ดไหมคะ
เด็ดๆนะคะ
ชุดอะไรเด็ดเด็ด
คิดอยู่ว่า
ชอบแชมพูที่เป็นสมุนสมุนคุณไข่เป็นเพนกวิ
ชุดแดงปะ อ่าเป็น
น
อ๋อ
เพนกวิ นได้ใส่ชุดไหนเล่าสิยังไงชุดเพน
ใส่ สามชุดเลย ก็มีชุดเพนกวินชุด ของพี่มามิงใน เอ็ม วี แล้วก็มี
อ๋อ
ชุด
เอ็ม วี หนึ่งศูนย์หกใช่ไหม
สี แดงหรือสีน้ำตาลนะสีน้ำตาล
ชุดสีแดงสีแดงฮะ
ฮะ
หืม
เอ้า
พูดถึงชุดเดียวกันไม่ใช่หรอ
อ่าแล้วจำชุดตัวเองไม่ได้แล
ไม่ได้นะคะ
้ว
คนละวันคนละวันไงแบบว่าใส่
คนละชุดเดียวกัน
อ๋อ
สีนี้หนึ่งวันสีนี้หนึ่งวันใช่
อ๋อใช่ใช่
ใช่ครับ
แล้วชอบชุดไหนสุด
อุ้ยชุดไหนดีอะ
พี่ชอบชุดเพนกวินนะ
เราก็ชอบชุดเพนกวิน
เฮ้ยเฮ้ยอันอันนี้เป็นชุดใครชุดพิมพ์หมอ
น่ารักน่ารัก
ใช่ยืมพิมพ์มาพิมพ์ใจดีค่ะ
อ่า
ถ้าถ้าไม่ชอบชุดชอบเราก็ได้นะ
โอ้
ได้
เออไป
ไปกลับไปต่อ
ไปกลับเออ
ไปต่อพาเซลมา
กบเกลื่อนเก่งอ่ะแล้วพี่มิงอ่ะ
อะไร
ใส่เป็นกิกี้ปะ
อ๋อใช่แม่มดน้อยกิกิ
กิแม่มด
ใช่ก็ ก็นั่นแหละค่ะก็ก็เตรียมหลายชุดมากคือเปลี่ยนเปลี่ยนชุดทุกรอบเลยใช่แล้วก็มีบางรอบที่แบบไม่ไม่ได้ถ่ายรูปชุดไว้เลย
อ่า
แต่ก็มีบางรอบที่ได้ถ่ายใช่
อ่าใช่
ก็สนุกกับการเปลี่ยนชุดค่ะ แล้วก็ สนุกสนานมากแล้วแบบจับงานจับมือใช่ไหมอยากพูดถึงตอนแบบตอนที่เราขอบคุณอะตอนตอนสุดท้ายอะรู้สึกว่ามันมากชอบมากชอบตอนนั้นมาก
อ่า มันมากตอนที่เราเต้นกันใช่
ใช่ใช
แล้วแล้วก็คือแบบตอนที่ร้องโอโตนะไม่คิดว่าแบบตอนแรกก็แบบเออมาร้องพ้องเพลงกันแล้วสรุปสรุปร้องไห้กันหมดเลยจ้ะแบบ
่
แฟนคลับเขาแบบว่าชูไงชูแฟก
โอ้โห
ใช
Flashlight ใช่ เออเห่มือนตอนคอนเสิร์ตอยู่ๆน้ำตามันก็รืนขึ้นมาเออ
เออ
ทุกคนเข้ามากอดกันหมดเลยอ่ะ
ปลื้มปริ่ม
มันเป็น
ใช
เออ
ประสบการณ์ครั้งหนึ่ง่ในชีวิตที่เราใส่ชุดพจมานในการร้องโอโตนะ
อะไรอ่ะ
จะมา
เฮ้ยเออจริงใส่ชุดพจมานเหรอ
พจมาน
ไหนเล่าสิเล่า
ชุดไหน
เออ
สิ
ก็หนูมีสามรอบใช่ไหมคะ ก็มีพุมีชุดพจมาน มีชุดโอโตนะด้วย แล้วก็มีแบบว่าจีนๆหน่อย รู้สสึกว่าอยากใส่อะไรสีแดง
อ่า
เพราะว่ารู้สึกว่าจะถูกจะแพงก็แดงไว้แดงไว้แดงไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็
แรงเหรอ ได้ข่าวว่าพจมานลืมตะกร้าไว้ตรงไหนหรือเปล่าคะ
ใช่ ไม่ได้เก็บตะกร้ากลับไปด้วย
ไม่ได้เก็บตะกร้ากลับนะคะไม่ได้เก็บ
หรอ
เกือบแล้ว
สนุกสนานกันไปนะคะกับงานจับมือนะคะ
ใช่ใช่
ถ้าใครอยากที่จะแบบว่าเจอบรรยากาศอย่างนี้ แล้วก็น่าจะมีอีก
ใช่
ใช่
เท่าไหร่วันไหนนะคะ
มีวันที่สิบหกมกร
สิบหกมกรา
สิบหก
า
นี้นะคะ
มกรานะคะ
เชียงใหม่ใช่
ใช่เชียงใหม่
ใช่ไหมเจ้า
เชียงใหม่
ค่ะ
อยากจะบอกว่างานจับมือเป็นงานที่เราสามารถเปลี่ยนลุคได้โดยที่คนไม่แบบไม่ไม่แปลกใจอ่ะอย่างเช่นสมมุติว่า
อืม
เช่นแบบปิ๊งไง
เอออย่างเช่นพี่ปิงอ่ะเป็นแบบท่าน ซี อี โอ อ่ะคิดไหมว่าวันหนึ่งอ่ะจะแบบมามาแบบมาใส่ชุดแบบ
โมเอะโมเอะบี
เอ๊ะทุกคนซึ่งมันแบบ
ใช่ มันเป็นงานที่แบบคุณจะได้พบเจอกับอะไรที่แบบแปลกใหม่เซอร์ไพรส์อ่ะ
เออ ใช่ในแบบที่แบบแปลกใหม่
พี่สตาฟบอกว่า
ใช่
เออ
ให้ทุกคนร่ายเวทค่ะ
เออโอ้
What the fuck?
ย
มาลาตินสักหน่อย
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่องว่าอะไร
จริงๆมี
พี
ทีละ
ภาษาไทย
่
คน
ขอร้อง
มันต้องพูดว่าอะไร
คือถ้าเอาสไตล์ของตัวเอง
ถ้าไม่รู้
จริงเหรอ ให้สอนเหรอ
ถ้าไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นมีภาษาไทยนะที่แบบโอม
สไตล์สไตล์ของตัวเองหรือว่าสไตล์ที่
โอ้ยนี่นี่คนให้คำนี้เขาเซียนภาษาไทยสอนหน่อย
จง
เสียงหัวเราะหรือเสียงอะไร
ไม่ก็คือถ้าสมมติว่าไม่โออิชิอะไรนะ โออิชิคุนาเนะจะมีอีกคำ
โออิชิคุนาเระ
โออิชิคุนะ
หนึ่งก็คือ
โอมจงอร่อยขึ้น
เออ ก็ต้องทำแบบนี้อ่ะคนแรก
เร็ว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 คนแรกเร็วเร็วเอิมจงอร่อย
เอาจริงๆป่ะว่าตอนนี้หัวใจเต้นแรงมากตุ๊บตับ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 
กลัว
รอดูปีโป้เลย
เสียงที่แปด
วิงการเดียม
เลวิโอซาไม่ใช่เลวิโอซาแต่เลวิโอซา
มา
โอมจงอร่อยขึ้นโมเอะโมเอะ
บี
รับไม่ได้
มาปิดแชมพู
มัน
มันมันต้องอะไรนะ
แชมพู เราทำไปแล้วเราทำไปแล้วปิงทำแล้ว
ปิงทำแล้ว
ต้องโมเอะโมเอะบีมด้วยเหรอ
ใช่สิตากับปิงทำแล้ว
นะครับทุกคนจังหวะนี้นะคะทุกคนช่วยอัดหน้าจอเก็บไว้ให้หนูดูหน่อยนะคะ
จริงเพราะว่าแชมพูจะต้อง damage แรงมาก
นี่มันจะเป็นไลฟ์แห่งประวัติศาสตร์
โอมจะอร่อยโอมจงอร่อยขึ้นเหรอคะ
ขึ้นโมเอะโมเอะบีม
จริงๆจริงๆก็เหมือนเสียงที่พูดอยู่อยู่แล้ว
โอเค
เตรียมเตรียมรถพยาบาลให้หนูไว้ก่อนด้วยนะคะ
อ่ะ
โอมจงอร่อยขึ้นมาเอะมาเอะบีม
คุณพี่ป้าทำเลยอ่ะไม่
เราดูพระ
แรงอันดับขึ้นมานะคะ
อยากทำต่อน้องเลยอ่ะ
ๆมาพี่มิง
แชมพูอันดับหนึ่ง
ทำต่อน้องก็คือไม่ได้
แชมพู
เร็วเร็วพี่มามิง
แชมพูบีมให้เราทุกวันได้ไหม
เดี๋ยว แล้ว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 คือเราอ่ะเป็นแล้วคือเราเป็นคนสุดท้ายนะแล้วคือแบบ
คือเธอคือทุกคนคาดหวังกับเธอมากเพราะว่าเธอร่ายเวทเก่ง
ใช่
อ้าย Expecto Patronum
ปีโป้อย่างเงี้ย
ซาซาบี
แล้วพี่มามิงก็ต้องบอกพี่มามิงว่าให้อ่อนข้อให้โป้หน่อย
ไม่โอ้ยเขินอ่ะ
จริงพี่
เออ
พี่ไม่สงสารหนูเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
เต็มข้อฮะ
อะไรอ่ะ โอเคโอเคอะไร
เร็ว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 
เต็มข้อ เอ้ย
พูดใส่ไหมพูดใส่ไหม
อ๋อพูดใส่ไหม
ไม่ให้เป่าจะได้มีสองมือไง
หนึ่งสองสาม โอเค
อาหารเย็นหมดแล้วพี่มิง อาหารเย็น ร้านปิดแล้วพี่มิงไปกลับกลับกลับ
โอเค หนึ่งสองสามโอมจงอร่อยขึ้นโมเอะโมเอะบี
เมื่อกี้เมื่อกี้เหยียบอะไรอะมามามาที่แม่มดน้อยของเรานะคะแม่มดทุกคนคาดหวังมากเพราะดูจากชุดก็รู้แล้วว่าเป็นคนหวาน
ใช
ปี่โป้บีมปุ๊บกินดอกไม้เลยค่ะ
ขออีกอย่างหนึ่งคือ ขอขออีกอย่างหนึ่งนะขออีกอย่างหนึ่งพูดชัดๆทุกคำอย่าแบบโอ๊ย
อะไรขอเลย
โอมจงอร่อยขึ้น
ไม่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 เอาไม่เอาชัดๆทุกคำเราต้องเราเป็นคนไทยเราต้อง
นี่ตื่นเต้น
สื่อสารให้ชัดเจน
จริงๆนะเนี่ย ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะต้องมาพูดอะไรอย่างนี้ให้กล้องฟังอ่ะ
คือคือคือถ้ามีคอนเทนต์แบบว่าเอา member ไปเป็น maid ก็คือสิตากับปิงไม่น่าจะได้แต่จะเป็นปีโป้แทนนะ
ใช่
เราจะตกงานกันหมดสิตาจริงเราจะตกงานกันหมด
ถึงไลฟ์นั้นน่ะที่เขาให้ปีโป้ไปกอดกล้องจำได้ว่าที่ตู้ปลาที่
อ๋อ
ที่เมนเคอะแล้ว
และชอบคนเห็นหน้าปีโป้ไหม
เอ็นดู เอาล่ะมันมาถึงแล้วปีโป้
หนูคิดว่าตอนนี้ปีโป้พร้อมแล้ว
พระ เจ้า
แม่มดเกาะอังกฤษพูดภาษาญี่ปุ่นได้ปะโออิชิกุนาเระ
เออ เออเขินน้อยลงนะ
โออิชิกุนะเละ
เย้
โมเอะเหรอ
โมเอะโมเอะบีม
ต้องต้องมีคนถือไมค์ให้แม่จุดเนี้ยจะได้มีสองมือ
ว้ายโนไม่ต้องไม่ต้อง โอเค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 โออิชิอะไรนะ
โออิชิกุนาเระ
โออิชิกุนะเละเอ๊ะ
โมเอะโมเอะ
โอเคได้เลย
โอเค
เออ โ
น้ำเสียงนี้น้ำเสียงนี้
เออ
โอ้เหมือนโดนงูเหยียบเท้า
โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาใหม่ก็ได้ โออิช โออิช หนูทำอะไรอยู่เนี่ยโอโอ โออิชิ ภาษาไทยได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเค
โอมจงอร่อยขึ้น
โอมจงอะไรขึ้นโมเอะโมเอะบีม
โอเค อันนี้เป็นแบบฝึกหัดขั้นแรกนะคะ มันจะมีมันจะมีมากกว่านี้อีกป้อมมันจะมีแบบว่า ขอต้อนรับคุณหนูกับนายท่านอะไรอย่างนี้ด้วยไว้เดี๋ยวเราจะมาสอนกับเธอนะคะ
โอ้ my god
สู้ๆเพื่อน
ลาออกค่ะ งั้นเดี๋ยวเราควรจะจบกันแค่นี้ก่อนไหม